เปิดตัว Mazda บี ที ห้าสิบ ในตลาดออสเตรเลียรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยอดขายมากกว่า หนึ่งพัน คัน ในตลาดออสเตรเลียทำไมถึงขายดีส่วนที่ไทยสวนทางกันยอดขายเพียงหลักสิบ ต่างจาก Isuzu D-Max เกิดอะไรขึ้นกับ บี ที ห้าสิบ สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะสำหรับสาวกรถกระบะนะครับ รุ่นนี้นะ Mazda บี ที ห้าสิบ จำหน่ายยังตลาดออสเตรเลียนะครับ ได้มากถึง หนึ่งพัน คันต่อเดือน สวนทางกับที่ไทยนะเกิดอะไรขึ้นทำไมตลาดในออสเตรเลียออสซี่นะถึงขายดีแล้วก็เป็นที่นิยมในส่วนของ บี ที ห้าสิบ รุ่นนี้และยังสามารถทำยอดขายได้ถึง หนึ่งพัน คันต่อเดือนที่ไทยเพียงหลักสิบและในปี สองพันยี่สิบห้า รุ่น Minorchange ยังเพิ่มรุ่นขับ สี่ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ในรุ่น เอ็กซ์ ที อาร์ กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด สำหรับที่ตลาดออสเตรเลีย เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากสำหรับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ด้วยดีไซน์ที่มีการอัปเกรดใหม่และภายในที่มีความสวยหรูและตัวรถการบำรุงรักษาค่อนข้างที่จะง่ายเทียบกับ Isuzu เลยก็ว่าได้ยอดการบำรุงรักษาค่าใช้จ่ายต่างๆ ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจ มาดูกันที่ detail นะครับ detail ด้านหน้านะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ รวมไปถึงไฟ Daytime Light นะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะ มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว กันชนด้านหน้าสีเดียวกับตัวรถนะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำนะ มือจับก็เป็นโครเมียมมาให้นะ มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับไฟหน้านะปรับสูงต่ำออโต้นะครับ รวมไปถึงการเปิดปิดไฟหน้าเป็นแบบออโต้นะ ที่ปัดน้ำฝนนะก็เป็นแบบออโต้ กุญแจเป็น keyless นะครับ นี่เป็นสเปคคร่าวๆนะ ถือว่าระบบต่างๆมีมาให้อย่างครบครันนะครับ ดีไซน์ด้านหน้าก็ถือว่าให้มาสวยงามนะครับ รวมไปถึงในส่วนของเซ็นเซอร์ก็มีทั้งด้านหน้าด้านหลังนะเพิ่มมาให้ สี่ จุด กระจกมองข้างนะก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ รวมไปถึงในส่วนของกันชนนะ บันไดข้างเป็นสีดำราวหลังคาก็เป็นแบบสีดำมาให้นะ ถือว่านะตัวรถก็มีความสวยงามความโดดเด่นนะทั้งกระจังหน้าไฟหน้านะครับ รวมไปถึงบริเวณด้านข้างของตัวรถนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าปรับมาดีนะสำหรับรุ่น Minorchange ปี สองพันยี่สิบห้า ในส่วนของภายในนะครับ ภายในก็ถือว่าทำได้หรูหราแล้วก็สวยงามนะสำหรับภายในของ บี ที ห้าสิบ รุ่นนี้ ไปดูกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับทำไมขายดีที่ออสเตรเลียนะครับ หน้าจอนะครับเป็นขนาด เก้า นิ้วนะ รับรองการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto รวมไปถึงหน้าจอแสดงผลการขับขี่เป็นแบบ Analog แล้วก็ดิจิตอลพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ไฟส่องสว่างบริเวณหัวเก๋ง รวมไปถึงแอร์แยกซ้ายขวาอิสระแอร์ออโต้ช่องวางแก้วก็มีมาให้เบรกมืออัตโนมือ manual นะครับ ระบบขับเคลื่อนต่างๆนะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี Type C แล้วก็ช่องแอร์ด้านหลังนะครับ ก็มีมาให้ รวมไปถึงมีลำโพงด้านบนเพดานมาให้อีกนะครับ แล้วก็มีที่แขวนในส่วนของสิ่งของบริเวณเบาะนะครับ ระบบขับเคลื่อน สอง เอช นะครับ ระบบไฟฟ้าองศา แล้วก็ส่งกำลังรวมไปถึง ซี เอช นะครับ แล้วก็ ซี แอล นะ ขุมพลังนะครับ อย่างที่บอกไปก็จะมี MaxForce สองจุดสอง นะครับ ที่นำถูกนำเสนอที่ตลาดออสเตรเลีย แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร เบาะก็เป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็เบาะหนังนะ ก็สามารถเลือกได้นะ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจนถึงรุ่นท็อปสุดนะสำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ ไฟท้ายทรงใหม่ แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับโลโก้ บี ที ห้าสิบ แล้วก็ในส่วนของโลโก้ของ Mazda เองนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของโลโก้ ถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อน สี่ล้อก็จะเป็น สี่คูณสี่ นะครับ ถือว่ามีความสวยงามลงตัวเลยทีเดียว และยังมาพร้อมกล้องถอยแล้วก็เส้นกะระยะนะครับ ในส่วนของขุมพลังนะ มีให้เลือกนะครับ สองจุดสอง Max Force แล้วก็ สามจุดศูนย์ Turbo ในส่วนของเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะก็ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ แปด จังหวะนะครับ ในเกียร์ออโต้ แล้วก็เกียร์ หก จังหวะนะครับ ในเกียร์แมนนวลนะครับ แล้วก็เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร รุ่นนี้มีเฉพาะเกียร์ หก จังหวะนะ ทั้งเกียร์ธรรมดา แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ ในส่วนของขุมพลัง หนึ่งจุดเก้า นะครับ Blue Power ก็จะยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าก็อาจจะยังน้อยนะครับ เขาก็มีการขายในส่วนของเครื่องยนต์ สองจุดสอง แล้วก็ในส่วนของ สามจุดศูนย์ นะครับ ก็แรงม้าเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณ สิบสาม แรงม้านะ แรงบิดเพิ่มขึ้น ห้าสิบ นิวตันเมตร ก็จะเหมือนกับทาง Isuzu นะครับ D-Max นะที่เพิ่งเปิดตัวไป รุ่นปรับโฉม Minorchange นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะสำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ ก็จะมีทั้งหมด หก เกรดนะครับ ตั้งแต่ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ที อาร์ จี ที เอส พี แล้วก็ Thunder นะครับ ถือว่าเป็นรถนะที่มีให้เลือกหลากหลายรุ่นนะครับ สีที่ทำตลาดนะครับ ก็จะมีสีแดงนะครับ สีขาวแล้วก็สีน้ำเงินนะ ประกอบที่โรงงาน Isuzu Motor ประเทศไทยนะครับ นับว่าเป็นตลาดหลักของ Mazda บี ที ห้าสิบ เลยก็ว่าได้นะครับ ยอดจำหน่ายอย่างที่บอกไป หนึ่งพัน คันนะต่อเดือนนะครับ มากกว่าที่ไทยนะครับ ที่ไทยยอดขายหลักสิบนะครับ ซึ่งก็สวนทางกันกับเพื่อนหรือว่าพันธมิตรของเขาอย่าง Isuzu D-Max นะที่ทำยอดขายนะครับ เบียดกับทาง Toyota นะครับ ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองกัน ยอดขายอยู่เกือบจะ หนึ่งหมื่น คันเลยนะครับ ตั้งแต่เปิดตัวมานะในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ส่วน Mazda ที่ไทยนะครับ ก็ต้องรอดูนะว่าปลายปีนี้จะมีการเพิ่มในส่วนของออปชันให้กับลูกค้านะครับ มากน้อยแค่ไหนนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ในประเทศไทยนะครับ ในไทยเองก็อาจจะยังไม่โดนใจแฟนๆชาวไทยเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของราคานะสำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ ก็ถือว่าราคาค่อนข้างที่จะสูงกว่า ค่ายอื่นเจ้าตลาดอยู่นะครับ ในรุ่นเริ่มต้น สอง ประตูนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน บาทนะเกียร์ manual ด้วย แล้วก็รุ่น สี่ ประตูนะครับเกียร์ออโต้นะเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ เก้าแสนหก เก้าแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ เอ็กซ์ ที อาร์ นะครับ เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นสองพัน บาท แล้วก็ตัวท็อปสุดนะครับ ขับ สี่ สามจุดศูนย์ เอ็กซ์ ที อาร์ นะ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสองพัน บาท ถือว่าราคาค่อนข้างที่จะกระโดดไปไกล เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่างเพื่อนของเขาอย่าง Isuzu ก็ถือว่าห่างกันพอประมาณนะครับ เมื่อเทียบกับเจ้าตลาดอย่าง Toyota นะ ในรุ่น standard ก็ถือว่ายังห่างกันอยู่นะเทียบกับ Ford Ranger แล้วโอ้โห ออปชันที่ให้มาค่อนข้างที่จะต่างกัน แต่เพราะว่าอาจจะเป็นนะครับที่การ ไม่ได้ผลิตเองนะจ้าง Isuzu นะก็จะมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็เลยทำให้ราคาแพงนะครับ แต่ที่ออสเตรเลียก็ถือว่าเป็นที่นิยมนะสำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ แรงม้าแรงบิดใช้งานดีเลยนะครับ แล้วเพื่อนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับแบรนด์นี้นะ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ควรจะปรับตรงไหนนะครับ จะทำให้ยอดขายดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ยอดจำหน่ายในเมืองไทยเหมือนกับที่จำหน่ายต่างประเทศ แต่ที่นิวซีแลนด์ก็มีการยกเลิกไปนะสำหรับรุ่นนี้ต้องรอดูที่ไทยจะเป็นยังไงปลายปีนี้กับ Mazda บี ที ห้าสิบ ที่ใช้โรงงานร่วมกับทาง ดี แม็ก แต่ยอดขายสวนทางกันนะครับ ส่วนปลายปีนะครับรอดูนะว่าจะมีกระบะรุ่นไหนเปิดตัวนะครับ แต่ที่แน่นะเจ้าตลาดอย่าง Hilux นะครับปลายปีนี้เจอกันแน่กับรุ่นใหม่นะครับ การปรับโฉมครั้งใหม่นะทั้งดีไซน์ภายนอก แล้วก็มีการอัปเกรดในส่วนของภายใน แล้วก็ในส่วนของ Ford นะครับก็จะมีการเปิดตัวในส่วนของ Ford Super Duty นะปี สองพันยี่สิบหก ด้วยนะครับ แล้วก็ Mitsubishi Triton นะครับว่าจะมีการปรับโฉม Minor Change นะในปี สองพันยี่สิบหก อีกครั้งนะครับและ D-Max นะเครื่องยนต์หรือว่าขุมพลัง อี วี ของเขาจะมาที่ไทยไหมนะครับหลังจากที่เปิดตัวที่ยุโรปไปต้องรอติดตามนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับจะมีการปรับโฉมหรือว่าใส่อะไรเพิ่มให้ลูกค้าไหม แล้วก็ราคาจะลดลงไหมเมื่อเทียบกับคู่แข่งถือว่ายังห่างแฟนๆมีความคิดเห็นยังไงกับกระบะรุ่นนี้ Mazda บี ที ห้าสิบ ในเมืองไทยขายได้หลักสิบที่ออสเตรเลียขายได้หลักพันต่อเดือน เกิดอะไรขึ้น คอมเมนต์มาก่อนเลยนะครับ ใต้คลิปนี้เลยไงก็ฝากติดตามนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ